มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลังจากที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประชุมครม.นัดพิเศษที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อวางกรอบการจัดพระราชพิธีพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และแต่งตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ ล่าสุดนะคะ อั๋นภูวนาถ กุลพรินทร์ ดีเจและก็พิธีกรชื่อดังแสดงความคิดเห็น ประเด็นการจัดงานรื่นเริงในช่วงที่ผ่านมาทาง Facebook อั๋นภูวนาถและ Instagram ได้โพสต์ภาพข้อความที่เขียนว่า ถ้าผมเป็นรัฐบาล ผมจะไม่ยกเลิกสารพัดงานของประเทศ ผมจะไม่ยกเลิกงานวิจิตรเจ้าพระยา หรือมหกรรมลอยกระทง ผมจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่ทำเป็นการเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ แห่งรัชสมัยของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 ให้คนไทยได้ร่วมรำลึก และให้ชาวโลกได้รับรู้รู้จักและได้เห็น ผมจะเพิ่มเข้าไปให้มันสุดกว่าแต่พลุด้วย ให้มันยิ่งใหญ่กับสมพระเกียรติ และความรุ่งเรืองของเมืองไทยในรัชสมัยของพระองค์ ท่านนายกครม.ททท.ฝากพิจารณาด้วยครับ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า เรื่องที่ผมจะพูดน่าจะเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากพอสมควร แต่อยากยืนยันถึงเจตนาที่ดี มาชวนกันคิดชวนกันคุยถึงแนวทางในการเดินหน้าช่วงเวลาที่ประเทศมีความบอบบางมากๆ ในหลายมิติแบบที่เป็นอยู่ ในภาวะเศรษฐกิจระดับหอบหืดหายใจรวยริน แทบไม่พ้นน้ำแบบเดือนต่อเดือน 2-3 เดือนที่เหลืออยู่ ของปีนี้คือลมหายใจเฮือกสุดท้าย ที่จะทำให้หลายคนและธุรกิจยังคงพอมีหวัง ผมแอบคิดว่าการไว้ทุกข์และไว้อาลัย น่าจะสามารถนำเสนอออกมาได้หลากหลายอย่างสร้างสรรค์ บนพื้นฐานของความเคารพสูงสุดเหมือนเดิม โดยไม่ต้องหยุดชะงัก การแสดงออกถึงความอาลัยความจริงมีตัวอย่างที่น่าสนใจให้เห็น การเฉลิมฉลอง แค่เพียงปรับเปลี่ยนแนวทางการนำเสนอโดยไม่ต้องใช้ความเศร้านำ แต่เป็นการใช้ความระลึก โดยใช้การสร้างความทรงจำที่สวยงามร่วมกันแทน แม้แต่งานพลุงานลอยกระทงวิจิตรเจ้าพระยา อย่างซาบซึ้งว่าเราโชคดีเพียงใดที่ได้เกิดในรัชกาลสมัยของพระองค์เป็นต้น งานอีเวนต์ต่างๆ มหกรรมพลุ เทศกาลสารพัดรวมถึงลอยกระทงในรูปแบบ ที่จะทำให้ธุรกิจทุกภาคส่วนยังคงสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เผลอๆดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะว่าทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยพลังจากหัวใจ ที่มีความรู้สึกร่วมกันของคนไทย โดยไม่ต้องใช้วิธีและก็วิถีแห่งความเศร้าสลดนำ ในส่วนของพระราชพิธีและก็ขนบอันทรงคุณค่า ก็เดินหน้ารักษาส่งเสริมควบคู่เคียงข้างกันไป ผมไม่ได้รังเกียจการต้องมีน้ำตาหรือร้องไห้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเช่นนี้ แต่ผมแค่อยากให้พวกเราลองคิดตามดู โดยเฉพาะท่านผู้นำในหลายภาคส่วน ทั้งททท. กระทรวงการท่องเที่ยวครม.โดยเฉพาะท่านนายก อาจจะต้องลองพิจารณาในมุมที่เปิดกว้างอย่างสร้างสรรค์ ที่อาจจะนำพาประเทศไทยที่บอบช้ำมามากๆๆๆๆให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้อย่างแตกต่าง ไม่ได้บอกว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุด แต่อยากให้พิจารณาว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งวิธีที่เราจะก้าวข้ามผ่านไปได้ แบบไม่มีใครต้องร้องไห้ไปพร้อมกับการเสี่ยงจะจมน้ำจากเศรษฐกิจที่หยุดชะงักตามไปด้วย นี่อาจเป็นจุดพิสูจน์ภาวะผู้นำที่แตกต่างอย่างมีวินัยสำคัญ ในยามที่คับขันก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ